สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนม ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉัน ประภัสสรศรีวูพิมพ์ค่ะ เรามาติดตามสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้กันค่ะ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวัฒนศักดิ์เจียวิริยบุญญารองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสภาวัฒนธรรมตำบลหนองแวง อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ ห้องทิพย์โคสิทธิ์คุณชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร พนักงานในสังกัดเทศบาล และคณะครู ได้เข้าร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพลและพัฒนาบริเวณวัดระหว่างช่วงเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดศรีเทพประดิษฐาราม และวัดโพสี วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานการประชุม การให้ข้อมูลเกี่ยวกับการพิจารณาร่างเทศบัญญัติ งบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเทศบาลเมืองนครพนม ณ ห้องทิพย์โคสิทธิ์คุณชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานในพิธี เปิดการอบรมโครงการชะลอภาวะไตวายเรื้อรังอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องศรีวรคารชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานเปิดโครงการ สานพลังคนสามวัยเพื่อสังคมผู้สูงอายุจังหวัดนครพนม กิจกรรมหลักที่สาม กิจกรรมนันทนาการระหว่างกลุ่มคนสามวัย ณ ห้องทิพย์โคสิทธิ์คุณชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานในพิธีปิดโครงการ คัดกรองความผิดปกติสายตา และแก้ไขปัญหาการมองเห็นไม่ชัด ในกลุ่มผู้สูงอายุ และมอบแว่นตา ณ ห้องศรีวรคารชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากเทศบาลตำบลห้วยแย้ อำเภอหนองบัวละเว จังหวัดชัยภูมิ ณ ห้องศรีวรคารชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ และนี่ก็คือข่าวประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงนี้ฝนก็ยังตกชุกอย่างต่อเนื่องนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วย ในเรื่องของการสัญจรนะคะ หรือว่าการใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ด้วยรักและห่วงใยจากใจท่านนิวัฒน์เจวิริยบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนม แล้วกลับมาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สุขที่บ้านคือพวกเราสุขสดใส ยิ้มละไมไปทางไหนก็สุขสันต์เพราะที่นี่นครพนมเทศบาลนครพนมสุขสุดในเมืองไทย